สวัสดีครับนักเรียนมาพบกับวิชาคณิตศาสตร์ชั้นม หก นะครับเรากำลังศึกษากันอยู่ในเรื่องการวัดแนวโน้มเข้าสู่ส่วนกลางครับและในคลิปนี้นะครับเราจะมาทำความเข้าใจแล้วก็เรียนรู้กันเกี่ยวกับการหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตรวมครับ ซึ่งนักเรียนก็น่าจะมีประสบการณ์นะครับเกี่ยวกับการหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตมาบ้างแล้วถูกต้องไหมครับแต่คำถามก็คือว่าทำไมต้องมีการหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตแบบรวมด้วยครับนักเรียนพอมีใครที่จะให้คำตอบคุณครูได้ไหมครับว่าทำไมถึงต้องมีการหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตรวมด้วยนะครับ ถูกต้องแล้วนะครับนักเรียนถ้านักเรียนสามารถตอบได้ว่าในบางครั้งนะครับถ้าเราไปรวบรวมข้อมูลจากคนทั้งประเทศครับ เพื่อที่จะคำนวณนะครับยกตัวอย่างง่ายๆคืออย่างเช่นว่าถ้าเราต้องการจะหาความสูงของคนทั้งหมดในประเทศไทยครับนักเรียนสามารถที่จะดำเนินการคำนวณได้ทั้งหมดทีเดียวไหมครับ โดยการหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตแบบธรรมดานะครับนำคนที่หนึ่งนะครับความสูงคนที่หนึ่งบวกความสูงคนที่สองไปจนทั้งหมดของคนในประเทศซึ่งเราก็จะพบว่าค่อนข้างมีความยุ่งยากแล้วก็ซับซ้อนถูกต้องไหมครับก็อาจจะมีการแบ่งกลุ่มตัวอย่างครับถ้ามีการสุ่มกลุ่มตัวอย่างขึ้นมา เราไปสุ่มที่ภาคเหนือครับ ภาคอีสานนะครับภาคกลางแล้วก็ภาคใต้ล่ะครับ แบบนี้ก็เท่ากับว่าทั้งสี่ภาคของเราก็จะมีค่าเฉลี่ยเลขคณิตออกมาทั้งหมดสี่ค่า และถ้าเราต้องการจะคำนวณเป็นภาพรวมของประเทศล่ะครับก็แน่นอนว่าเราต้องนำค่าเฉลี่ยเลขคณิตทั้งสี่จำนวนนั้นมาคำนวณซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับในการที่จะคำนวณซ้ำนั้นนะครับก็จะเป็นการใช้แนวคิดของการหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตแบบรวมนั่นเองครับนี่ก็จะเป็นแนวคิดแล้วก็ประโยชน์ของการคำนวณประเภทนี้นะครับว่าทำไมต้องมีการคำนวณค่าเฉลี่ยเลขคณิตแบบรวมนั่นเองครับ ก่อนอื่นครับเราไปดู ความหมายแล้วก็สูตรในการคำนวณกันก่อนนะครับ ค่าเฉลี่ยเลขคณิตรวมครับ นักเรียนอาจจะสังเกตว่าคำภาษาอังกฤษนะครับเป็น combine นะครับตรงนี้เราจะใช้ตัว C นะครับเป็นการบ่งบอกอะไรบางอย่างหนึ่งในตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปติดตามกัน ค่าเฉลี่ยเลขคณิตแบบรวมนะครับจะใช้เมื่อเรากำหนดข้อมูลมาหลายๆชุดนะครับแล้วต้องการหาค่าเฉลี่ยรวมของข้อมูลทั้งหมดนั้น ในการกำหนดข้อมูลหลายๆชุดนะครับไม่ได้เป็นข้อมูลดิบนะครับจะต้องเป็นข้อมูลที่เป็นระดับของค่าเฉลี่ยนะครับเท่านั้นพร้อมทั้งต้องรู้ว่าค่าเฉลี่ยนั้นเกิดจากการคำนวณด้วยข้อมูลกี่จำนวนนั่นเองครับ สมมุตินะครับว่าถ้าเราให้ x bar หนึ่งนะครับ x bar สองนะครับเป็นค่าเฉลี่ยเลขคณิตของข้อมูลนะครับไปจนถึง x bar k นะครับเป็นค่าเฉลี่ยของข้อมูลชุดที่หนึ่งที่สองที่สามจนถึงชุดที่ k ตามลำดับนะครับโดยที่ คำนวณมาจากจำนวนข้อมูลนะครับนั่นก็คือ เอ็น หนึ่ง เอ็น สอง เอ็น สาม ไปเรื่อยๆจนถึง เอ็น เค นะครับก็ถือว่าเป็นจำนวนค่าจากการสังเกตจากข้อมูลชุดที่หนึ่งชุดที่สองจนถึงชุดที่ k ตามลำดับนะครับ เราสามารถที่จะคำนวณค่าเฉลี่ยเลขคณิตรวมหรือ x bar ตัวนี้นะครับได้จากการนำจำนวนข้อมูลตัวที่หนึ่งนะครับคูณกับค่าเฉลี่ยเลขคณิตชุดตัวที่หนึ่งนะครับไปรวมกับ ข้อมูลตัวที่สองนะครับจำนวนข้อมูลตัวที่สองหรือ เอ็น สอง คูณกับค่าเฉลี่ยเลขคณิตของข้อมูลชุดที่สองนะครับแล้วก็บวกแบบนี้ไปเรื่อยๆครับจนถึง เอ็น เค นะครับคูณกับ x bar ตัวที่ k นั่นเอง จากนั้นก็จะหารด้วยผลรวมของข้อมูลทั้งหมด หรือนั่นก็คือ เอ็น หนึ่ง บวก เอ็น สอง บวก เอ็น สาม ไปจนถึง เอ็น เค นะครับหรือเราก็สามารถเขียนให้ง่ายกว่านี้โดยใช้สัญลักษณ์ของซิกมานะครับนั่นก็คือ x bar มีค่าเท่ากับซิกมาของ ni x bar i นะครับเมื่อ i เริ่มต้นที่หนึ่งจนถึง k หารด้วยซิกมาของ ni เมื่อ i เริ่มต้นที่หนึ่งจนถึง k นะครับคราวนี้ครับนักเรียนน่าจะเห็นแล้วนะครับว่าเราใช้ตัว n เล็กนะครับแบบนี้ก็จะเป็นค่าเฉลี่ยเลขคณิตรวมของกลุ่มตัวอย่างครับถ้าเราต้องการจะเขียนเพื่อสื่อความไปถึงค่าเฉลี่ยเลขคณิตรวมของประชากรนักเรียนก็มีแนวทางคือการเปลี่ยน x bar ให้เป็น mu นะครับแล้วก็เปลี่ยนจาก n เล็กครับให้กลายเป็น n ใหญ่นั่นเองครับ คราวนี้ครับนักเรียนจะมีประเด็นที่ต้องทำความเข้าใจอีกนิดหนึ่งนะครับว่า ค่าเฉลี่ยเลขคณิตรวมจากสูตรนี้ครับ กับการคำนวณหาค่าเฉลี่ยแบบธรรมดานักเรียนคิดว่าเหมือนหรือต่างกันอย่างไร ค่าที่ได้ออกมาจะเท่ากันหรือไม่นะครับ เก่งมากนะครับ ในการคำนวณค่าเฉลี่ยเลขคณิตแบบรวมนะครับกับการคำนวณค่าเฉลี่ยของทั้งหมดเลยนะครับประชากรทั้งหมดเนี่ยก็จะมีค่าเท่ากันนะครับเพราะอะไรครับนักเรียนก็เพราะว่าเมื่อเราสังเกตในสูตรนะครับ เอ็น หนึ่ง คูณกับ x bar หนึ่งเนี่ยตรงนี้ก็จะได้ออกมาเป็นผลรวมของข้อมูลชุดที่หนึ่งถูกต้องไหมครับ บวกกับ เอ็น สอง คูณกับ x bar สอง ตรงนี้ก็จะเป็นผลรวมของข้อมูลชุดที่สองครับงั้นแปลว่าเราบวกกัน K ชุดแบบนี้เราก็จะได้ข้อมูลนะครับผลรวมข้อมูลทั้งหมดที่เรามีอยู่นะครับแล้วก็หารด้วยจำนวนข้อมูลทั้งหมดดังนั้นเนี่ยสูตรทั้งสองสูตรนี้ก็จะเหมือนกันนะครับถ้านักเรียนสามารถที่จะคำนวณหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตของทั้งหมดได้นะครับก็ไม่จำเป็นต้องมาใช้สูตรการคำนวณค่าเฉลี่ยเลขคณิตแบบรวมแต่ถ้าสมมุติว่าเกิดความยุ่งยากซับซ้อนนะครับการคำนวณค่าเฉลี่ยเลขคณิตรวมแบบนี้ก็จะเป็นทางเลือกอีกหนึ่งทางเลือกที่ค่อนข้างสะดวกสบายแล้วก็ประหยัดเวลาในการใช้งานนะครับ เรามาดูตัวอย่างกันนะครับในการนำสูตรการคำนวณค่าเฉลี่ยเลขคณิตรวมไปใช้นะครับ ในตัวอย่างที่หนึ่งครับถ้าคุณครูกำหนดข้อมูลมาสองชุดนะครับแต่ละชุดจะมีจำนวนข้อมูลอยู่ สามสิบ แล้วก็ ยี่สิบ นะครับและค่าเฉลี่ยเลขคณิตเป็น ยี่สิบสอง และ สามสิบสอง ตามลำดับ ตรงนี้จะต้องระวังนะครับแบบนี้แปลว่าอะไรครับแปลว่าชุดที่หนึ่งครับมีข้อมูลอยู่ สามสิบ จำนวน x bar ของชุดที่หนึ่งเนี่ยได้ ยี่สิบสอง นะครับข้อมูลชุดที่สองครับมีจำนวนข้อมูลอยู่ ยี่สิบ นะครับ x bar ตัวที่สองคือ สามสิบสอง นะครับนักเรียนห้ามใช้ข้อมูลสลับชุดกันนะครับจากข้อมูลข้างต้นครับอยากให้นักเรียนลองคำนวณหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตรวมครับ เราก็มีวิธีการทำที่ง่ายๆนะครับแล้วก็ไม่ได้ซับซ้อนด้วยนะครับเริ่มต้นจากการวิเคราะห์โจทย์ก่อนนะครับคุณครูขอกำหนดให้ เอ็น หนึ่ง ครับเป็นข้อมูลชุดที่หนึ่งนะครับจำนวนข้อมูลชุดที่หนึ่งซึ่งก็คือ สามสิบ เอ็น สอง ครับเป็นจำนวนข้อมูลชุดที่สองครับคือ ยี่สิบ นะครับแล้วก็กำหนดสัญลักษณ์ x bar หนึ่ง นะครับคือข้อมูลชุดที่หนึ่งครับ x bar สอง ก็จะเป็นของข้อมูลชุดที่สองนะครับนั่นก็คือ x bar หนึ่ง ได้ ยี่สิบสอง x bar สอง ได้ สามสิบสอง นะครับแบบนี้เราเห็นข้อมูลแล้วนะครับว่ามีสองชุดเราก็สามารถที่จะเขียนสูตรของค่าเฉลี่ยเลขคณิตรวมสำหรับในกรณีที่มีข้อมูลสองชุดได้ดังนี้นะครับ นั่นก็คือ x bar ครับเท่ากับ เอ็น หนึ่ง คูณกับ x bar หนึ่ง บวกกับ เอ็น สอง คูณกับ x bar สอง นะครับแล้วก็หารด้วยจำนวนข้อมูลทั้งหมดนั่นก็เกิดจากการนำ เอ็น หนึ่ง บวก เอ็น สอง นั่นเอง ขั้นตอนถัดไปครับเราก็แค่แทนค่าลงไปนะครับจากสิ่งที่เรารู้ครับ คุณครูก็จะได้ x bar ออกมาครับเท่ากับ สามสิบ คูณ ยี่สิบสอง นะครับบวกกับ ยี่สิบ คูณ สามสิบสอง แล้วก็หารด้วย สามสิบ บวก ยี่สิบ ครับ ผลลัพธ์จากการคำนวณครับก็สามารถคำนวณได้โดยง่ายออกมานะครับว่าเป็น ยี่สิบหก นั่นเอง ดังนั้นก็แปลว่าค่าเฉลี่ยเลขคณิตรวมของข้อมูลทั้งสองชุดครับเท่ากับ ยี่สิบหก นั่นเองครับ นี่ก็จะเป็นแนวคิดในการนำสูตรการคำนวณไปใช้นะครับสำหรับในกรณีที่เรามีข้อมูลอยู่สองชุดครับ เราไปดูตัวอย่างถัดไปกันอีกนิดนึงนะครับเพื่อความเข้าใจที่ มากขึ้นไปกว่าเดิม ในตัวอย่างที่สองครับนักเรียน ลองดูโจทย์ดีๆนะครับ เป็นเหตุการณ์นะครับของนักเรียนชั้นม หก โรงเรียนแห่งหนึ่งนะครับซึ่งมีสามห้องนะครับมี หกทับหนึ่ง หกทับสอง หกทับสาม โจทย์ยังบอกมาอีกครับว่าแต่ละห้องจะมีจำนวนนักเรียนเป็น ยี่สิบห้า นะครับ สามสิบ แล้วก็ สามสิบห้า คนตามลำดับ แบบนี้แปลว่า หกทับหนึ่ง มี ยี่สิบห้า นะครับ หกทับสอง มี สามสิบ หกทับสาม มี สามสิบห้า ครับ แล้วก็ระบุมาว่าจากการสอบวิชาภาษาไทยนะครับปรากฏค่าเฉลี่ยเลขคณิตของคะแนนสอบ หกทับหนึ่ง ครับเป็น เจ็ดสิบห้า คะแนน ตรงนี้คือ x bar นะครับเป็น เจ็ดสิบห้า หกทับสอง ครับเป็น หกสิบแปด นะครับนี่ก็คือ x bar ของ หกทับสอง นะครับและ หกทับสาม มีค่าเฉลี่ยเลขคณิตของคะแนนสอบเป็น แปดสิบ ครับอยากจะให้นักเรียนลองร่วมกันนะครับหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตคะแนนสอบวิชาภาษาไทยของนักเรียนทั้งสามห้อง โจทย์ไม่ได้บอกว่าเป็นการหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตรวมนะครับแต่เราดูตามบริบทแล้วเนี่ยยังไงก็ต้องใช้สูตรการคำนวณค่าเฉลี่ยเลขคณิตรวมนั่นเองครับเรามาดูวิธีทำกันนะครับ เริ่มต้นครับคุณครูก็จะขอกำหนดให้ เอ็น หนึ่ง นะครับเป็นจำนวนนักเรียน หกทับหนึ่ง เอ็น สอง เป็นจำนวนนักเรียน หกทับสอง แล้วก็ เอ็น สาม เป็นจำนวนนักเรียน หกทับสาม นะครับนั่นก็แปลว่า เอ็น หนึ่ง ได้ ยี่สิบห้า นะครับ เอ็น สอง คือ สามสิบ แล้วก็ เอ็น สาม เป็น สามสิบห้า นะครับจากนั้นครับเราก็จะได้ตามลำดับออกมาว่า x bar หนึ่ง ครับคือ เจ็ดสิบห้า นะครับ x bar สอง คือ หกสิบแปด x bar สาม คือ แปดสิบ ครับพอเราดูจากข้อมูลที่เราวิเคราะห์จากโจทย์มางั้นก็แปลว่าเราต้องใช้สูตรสำหรับการคำนวณค่าเฉลี่ยเลขคณิตรวมสำหรับกรณีที่ข้อมูลมีทั้งหมด สาม ชุดนั่นเองครับเราก็สามารถที่จะเขียนแจงสูตรออกมาเป็น x bar ครับเท่ากับ เอ็น หนึ่ง คูณกับ x bar หนึ่ง รวมกับ เอ็น สอง คูณกับ x bar สอง นะครับแล้วก็รวมกับ เอ็น สาม คูณกับ x bar สาม จากนั้นก็จะหารด้วยผลรวมของจำนวนข้อมูลทั้งหมดนะครับนั่นก็คือ เอ็น หนึ่ง บวก เอ็น สอง แล้วก็บวก เอ็น สาม ครับเพียงเท่านี้เราก็จะเหลือขั้นตอนแค่การแทนค่าจำนวนลงไปในสูตรนะครับนักเรียนก็แทนค่าลงไปทีละตำแหน่งนะครับสุดท้ายครับคุณครูก็จะได้ผลลัพธ์จากการคำนวณนะครับที่เราแทนค่าลงไปอย่างดีแล้วนะครับว่าค่าเฉลี่ยเลขคณิตรวมของคะแนนสอบวิชาภาษาไทยนะครับในครั้งนี้ของนักเรียนทั้งสามห้องครับก็จะมีค่าประมาณ เจ็ดสิบสี่จุดหกหนึ่ง คะแนนครับนั่นก็เลยเป็นคำตอบที่ว่าค่าเฉลี่ยเลขคณิตของคะแนนสอบวิชาภาษาไทยของนักเรียนทั้งสามห้องนะครับมีค่าประมาณ เจ็ดสิบสี่จุดหกหนึ่ง คะแนนนั่นเองครับไม่ยากเลยใช่ไหมครับสำหรับการคำนวณค่าเฉลี่ยเลขคณิตรวมนะครับซึ่งก็จะเป็นสูตรสถิติอีกหนึ่งสูตรนะครับซึ่งมีความสำคัญแล้วก็มีคุณค่าต่อการนำไปใช้เป็นอย่างมากเลย และนี่ก็จะเป็นสูตรแล้วก็แนวทางการนำสูตรในการคำนวณหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตรวมไปใช้นะครับ ซึ่งเรียนก็จะเห็นความแตกต่างว่าเราจะต้องมีค่าเฉลี่ยเลขคณิตมาก่อนนะครับ พร้อมทั้งจำนวนข้อมูลครับ นี่ก็จะเป็นจุดสังเกตที่สำคัญมากครับในการใช้สูตรนี้ในการคำนวณครับ ตอนนี้นักเรียนก็มีความรู้ความเข้าใจที่เพียงพอแล้วใช่ไหมครับสำหรับในการคำนวณครับ คุณครูอยากจะให้นักเรียนครับรวมกลุ่มกับเพื่อนๆนะครับ ในการพัฒนาโปรแกรมนะครับ ซึ่งเป็นนวัตกรรมในการเรียนของเราในครั้งนี้นะครับ เพื่อให้โปรแกรมนั้นครับสามารถคำนวณหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตรวมได้นะครับ โดยให้นักเรียนเนี่ยไปพัฒนาต่อยอดจากโปรแกรมเดิม ซึ่งนักเรียนเคยเขียนสำหรับการคำนวณค่าเฉลี่ยเลขคณิตแบบถ่วงน้ำหนักไว้แล้วถูกต้องไหมครับ ก็ขอให้เพิ่มฟังก์ชันให้โปรแกรมนะครับมีความสามารถมากขึ้นในการคำนวณหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตแบบรวมนั่นเองครับ โดยให้นักเรียนนะครับต่อยอดแล้วก็อาจจะมีการออกแบบนะครับสร้างให้มี user interface ที่สวยงามนะครับ แล้วก็หลังจากที่นักเรียนเขียนโปรแกรมเสร็จแล้วครับ อย่าลืมนำไปสลับกับเพื่อนกลุ่มอื่นนะครับ เพื่อร่วมกันตรวจสอบการทำงานของโปรแกรมให้มีความถูกต้องมากยิ่งขึ้นครับ หลังจากกิจกรรมนี้ครับ เราจะกลับมาสรุปความรู้ร่วมกันอีกครั้งหนึ่งครับ นักเรียนไปเขียนโปรแกรมกันเลยครับ เป็นยังไงบ้างครับนักเรียน โปรแกรมของนักเรียนก็มี user interface ที่สวยงามมากเลยนะครับ แล้วก็พร้อมที่จะนำไปใช้เป็นเครื่องมือหนึ่งที่สำคัญในการคำนวณทางสถิติแล้วใช่ไหมครับ เรากลับมาพูดถึงองค์ความรู้ในวันนี้กันนะครับ เรามาสรุปความรู้กัน ในวันนี้ครับเราเจาะจงนะครับ เราเน้นไปที่การคำนวณหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตแบบรวมนะครับ ซึ่งนักเรียนก็จะพบว่าเราจะใช้เมื่อมีการกำหนดข้อมูลมาหลายๆชุดนะครับข้อมูลที่กำหนดมาก็จะต้องเป็นค่าเฉลี่ยพร้อมทั้งจำนวนข้อมูลที่นำไปคำนวณค่าเฉลี่ยนะครับ เมื่อเรามีข้อมูลที่เป็นค่าเฉลี่ยมาหลายๆจำนวนแล้วนะครับ หากต้องการที่จะหาค่าเฉลี่ยรวมของข้อมูลเหล่านั้นครับ เราก็จะนำมาใช้แนวคิดการหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตแบบรวมนะครับ นั่นก็คือว่าถ้าคุณครูให้ x bar หนึ่งนะครับ x bar สอง x bar สาม จนถึง x bar k นะครับ เป็นค่าเฉลี่ยเลขคณิตของข้อมูลชุดที่หนึ่ง ชุดที่สอง ชุดที่สาม จนถึงชุดที่ k ตามลำดับนะครับ โดยที่มี เอ็น หนึ่ง เอ็น สอง เอ็น สาม จนถึง เอ็น เค เป็นจำนวนค่าจากการสังเกตนะครับ ในข้อมูลชุดที่หนึ่ง สอง สาม จนถึงชุดที่ k ตามลำดับนะครับ เราสามารถที่จะสร้างสูตรการคำนวณค่าเฉลี่ยเลขคณิตรวมได้นะครับ นั่นก็คือ x bar ครับ เท่ากับ เอ็น หนึ่ง คูณกับ x bar หนึ่ง นะครับ บวกกับ เอ็น สอง คูณกับ x bar สอง บวกแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ จนถึง เอ็น เค คูณกับ x bar k นะครับ แล้วก็หารด้วย เอ็น หนึ่ง บวก เอ็น สอง บวกไปเรื่อยๆจนถึง เอ็น เค ครับ หรือเราอาจจะเขียนให้ง่ายกว่านี้นะครับในรูปของซิกมาครับก็จะเขียนได้เป็น x bar ครับเท่ากับซิกมาของ ni x bar i เมื่อ i เริ่มต้นที่หนึ่งจนถึง k นะครับแล้วก็หารด้วยซิกมาของ ni เมื่อ i เริ่มต้นที่หนึ่งจนถึง k นั่นเองครับนี่ก็จะเป็นสูตรในการคำนวณของเราในวันนี้นะครับ ถัดมาครับนักเรียนเพื่อให้นักเรียนมีความเข้าใจแล้วก็มีความแม่นยำในการใช้สูตรนะครับคุณครูจะขอทดสอบความเข้าใจของนักเรียนครับผ่านกิจกรรมการทดสอบความเข้าใจต่อไปนี้นะครับ คุณครูจะมีโจทย์ให้นักเรียนลองพิจารณาแล้วก็ลองแก้ปัญหาดูนะครับทั้งหมดสองข้อครับในข้อที่หนึ่งนะครับก็จะเป็นเหตุการณ์เกี่ยวกับ การสอบวิชาคณิตศาสตร์ของนักเรียนห้องหนึ่งนะครับซึ่งได้คะแนนเฉลี่ยออกมาเป็นสี่สิบคะแนนนะครับ แล้วก็บอกว่าถ้านักเรียนชายนะครับสอบได้คะแนนเฉลี่ยสามสิบห้าคะแนน นักเรียนหญิงได้คะแนนเฉลี่ยห้าสิบคะแนนนะครับอยากจะทราบว่าอัตราส่วนของจำนวนนักเรียนชายต่อจำนวนนักเรียนหญิงน่ะเป็นเท่าไหร่ นะครับนักเรียนลองทำไปพร้อมกันเลยนะครับ เริ่มต้นนะครับถ้าเราวิเคราะห์จากโจทย์เนี่ยโจทย์ไม่ได้ต้องการ คำนวณนะครับไม่ได้ต้องการค่าของค่าเฉลี่ยเลขคณิตนะครับแต่กลับไปถามถึงอัตราส่วนจำนวนนักเรียนชายต่อจำนวนนักเรียนหญิงนะครับคุณครูก็จะขอสมมุติว่าให้นักเรียนชายมีจำนวน เอ็น หนึ่ง คน นะครับแล้วก็ให้นักเรียนหญิงมีจำนวน เอ็น สอง คนนะครับแล้วก็กำหนดให้ค่าเฉลี่ยของนักเรียนชายเป็น x bar หนึ่ง ทำนองเดียวกันนะครับก็ให้ค่าเฉลี่ยของนักเรียนหญิงเป็น x bar สอง ครับโดยที่คุณครูขอใช้สัญลักษณ์เป็น x bar แล้วก็มีตัว c กำกับนะครับตัว c ตัวนี้ก็จะมาจาก combine ที่แปลว่าการหาผลรวมนะครับเป็นอันที่รู้กันว่า x bar c ตัวนี้คือ ค่าเฉลี่ยเลขคณิตรวมนั่นเองครับ ในโจทย์ข้อนี้ครับมีข้อมูลอยู่สองชุดถูกต้องไหมครับเราก็สามารถที่จะเขียนแจกแจงสูตรในการคำนวณค่าเฉลี่ยเลขคณิตรวมได้สำหรับข้อมูลที่มีสองชุดครับเป็น x bar c เท่ากับ เอ็น หนึ่ง คูณกับ x bar หนึ่ง บวกกับ เอ็น สอง คูณกับ x bar สอง นะครับแล้วก็หารด้วย เอ็น หนึ่ง บวก เอ็น สอง นั่นเองครับ ถ้าเราแทนค่าสิ่งที่เรารู้จากโจทย์ลงไปนะครับตอนนี้ x bar c ครับนักเรียนมองเห็นนะครับว่าอยู่ตรงไหนนะครับ x bar c คือค่าเฉลี่ยเลขคณิตรวมของทั้งห้องนี้นะครับนั่นก็คือสี่สิบครับ ดังนั้นทางด้านซ้ายมือครับแทนด้วยสี่สิบ นะครับส่วนทางด้านขวามือครับ x bar หนึ่งครับคือค่าเฉลี่ยของนักเรียนชายนั่นก็คือสามสิบห้านั่นเองนะครับแล้วก็ x bar สองครับคือค่าเฉลี่ยของนักเรียนหญิงนะครับเป็นห้าสิบ แต่เราจะเห็นว่าเราไม่ทราบนะครับว่า เอ็น หนึ่ง กับ เอ็น สอง มีค่าเป็นเท่าไหร่นะครับเราก็จะดำเนินการตรงนี้นะครับเพื่อที่จะไปบ่งบอกว่า เอ็น หนึ่ง เอ็น สอง นะครับมีอัตราส่วนเป็นเท่าไหร่กันแน่ครับนักเรียนก็ลองจัดรูปนะครับสมการทางด้านขวามือนะครับคุณครูก็จะนำ เอ็น หนึ่ง บวก เอ็น สอง ที่เป็นตัวหารนะครับขึ้นไปคูณกับ สี่สิบ ทางด้านซ้ายมือครับ ก็จะได้ออกมาเป็น สี่สิบ นะครับคูณอยู่กับในวงเล็บ เอ็น หนึ่ง บวก เอ็น สอง นะครับทางด้านขวามือครับก็จะเขียนใหม่เป็น สามสิบห้า เอ็น หนึ่ง บวกกับ ห้าสิบ เอ็น สอง ครับ นักเรียนก็จะเห็นว่าเราสามารถที่จะจัดรูปนะครับรวมสัมประสิทธิ์ของ เอ็น หนึ่ง กับ เอ็น สอง ได้นะครับผลลัพธ์จากการจัดรูปเนี่ยคุณครูก็จะได้ว่า ห้า เอ็น หนึ่ง ครับเท่ากับ สิบ เอ็น สอง ขั้นตอนต่อไปนะครับทำอะไรดีครับนักเรียน เราต้องการอัตราส่วนของจำนวนนักเรียนชายนั่นก็คือ เอ็น หนึ่ง นะครับ ต่อจำนวนนักเรียนหญิงนั่นก็คือ เอ็น สอง นะครับถูกต้องแล้วนะครับเราก็แค่จัดรูปใหม่ครับให้กลายเป็น เอ็น หนึ่ง หารด้วย เอ็น สอง นั่นเอง เมื่อเราจัดรูปนะครับก็จะได้ว่า เอ็น หนึ่ง หารด้วย เอ็น สอง ครับจะมีค่าเป็นสอง หรืออาจจะเขียนเป็นสองส่วนหนึ่งก็ได้นะครับถ้าเราเขียนเป็นสองส่วนหนึ่งเราก็จะเห็นชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับเพียงเท่านี้ครับก็จะได้คำตอบแล้วครับว่าอัตราส่วนของจำนวนนักเรียนชาย ต่อจำนวนนักเรียนหญิงครับก็จะเป็นสองต่อหนึ่งนั่นเอง นี่ก็จะเป็นโจทย์ปัญหานะครับเกี่ยวกับการคำนวณซึ่งก็จะต้องใช้ความรู้เรื่องการหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตรวมนะครับไปใช้ในการแก้ปัญหาครับ นักเรียนพอทำได้แล้วใช่ไหมครับเห็นแนวทางในการนำไปใช้แล้ว แต่ยังไม่พอนะครับไปอีกสักข้อหนึ่งครับการทดสอบความเข้าใจในข้อที่สองครับ โจทย์ในการทดสอบความเข้าใจนะครับในข้อที่สองนี้นะครับคุณครูก็จะกำหนดน้ำหนักเฉลี่ยของนักเรียนชายครับเป็นเจ็ดสิบกิโลกรัม แล้วก็น้ำหนักเฉลี่ยของนักเรียนหญิงเป็นห้าสิบห้ากิโลกรัมนะครับแล้วก็กำหนดอีกครับว่าน้ำหนักเฉลี่ยของนักเรียนทั้งหมดเป็น หกสิบกิโลกรัมนะครับแล้วก็บอกมาด้วยว่า นักเรียนทั้งหมดน่ะมีหนึ่งร้อยห้าสิบคนนะครับ สิ่งที่โจทย์อยากจะทราบก็คือว่าอยากจะรู้นะครับว่านักเรียนชายนักเรียนหญิงมีจำนวนอย่างละกี่คนนั่นเองครับ นักเรียนลองทำโจทย์ข้อนี้กันสักนิดหนึ่งนะครับ เป็นยังไงบ้างครับนักเรียนลองทำโจทย์ข้อนี้แล้วได้คำตอบไหมครับว่านักเรียนชายมีกี่คนนักเรียนหญิงมีกี่คนนะครับเก็บคำตอบไว้ในใจก่อนนะครับเราไปดูวิธีทำพร้อมกัน คุณครูเริ่มจากการกำหนดให้นักเรียนชายครับมีอยู่ เอ็น หนึ่ง คนนะครับแล้วก็กำหนดให้นักเรียนหญิงมี เอ็น สอง คนนะครับ แล้วก็กำหนดสัญลักษณ์ครับแทนค่าเฉลี่ยน้ำหนักนักเรียนชายเป็น x bar หนึ่ง แล้วก็ค่าเฉลี่ยน้ำหนักของนักเรียนหญิงเป็น x bar สอง นะครับแล้วก็แน่นอนว่าต้องมีการกำหนดค่าเฉลี่ยเลขคณิตรวมนะครับให้เป็น x bar c นั่นเองครับ จากข้อมูลที่เรากำหนดขึ้นมาก็จะพบว่าเราต้องคำนวณค่าเฉลี่ยเลขคณิตรวมสำหรับกรณีที่มีข้อมูลอยู่สองชุดนั่นเองครับก็จะใช้สูตรเป็น x bar c เท่ากับ เอ็น หนึ่ง คูณ x bar หนึ่ง บวกกับ เอ็น สอง คูณ x bar สอง นะครับหารด้วย เอ็น หนึ่ง บวก เอ็น สอง ครับ ขั้นตอนถัดไปนะครับเราก็จะใช้แนวคิดเดิมนะครับเราก็จะแทน x bar c ลงไปเป็นหกสิบนะครับแล้วก็แทนค่าเฉลี่ยลงไปนะครับซึ่งเป็นเจ็ดสิบกับห้าสิบห้าครับ จากนั้นครับเราจะจัดรูปใหม่นะครับ ก็จะได้เป็น เก้าพัน นะครับเท่ากับ เจ็ดสิบ เอ็น หนึ่ง บวกกับ ห้าสิบห้า เอ็น สอง ครับ นักเรียนน่าจะพอสังเกตได้ใช่ไหมครับว่า เก้าพัน ตัวนี้มาจากไหนนะครับก็จะมาจากการนำ เอ็น หนึ่ง บวก เอ็น สอง นะครับขึ้นไปคูณกับ หกสิบ ครับ เอ็น หนึ่ง บวก เอ็น สอง เนี่ยก็จะต้องเป็นจำนวนนักเรียนทั้งหมดถูกต้องไหมครับแน่นอนว่า มีค่าเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ นั่นเองครับดังนั้น เก้าพัน ตัวนี้ก็มาจาก หกสิบ คูณ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ ถัดจากนั้นครับเรารู้ครับว่าทั้งหมดเนี่ยมี หนึ่งร้อยห้าสิบ คนนะครับคุณครูก็จะขอเปลี่ยนครับ เอ็น สอง ครับ เอ็น สอง เราก็สามารถที่จะจัดรูปใหม่ได้เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ ลบจาก เอ็น หนึ่ง ถูกต้องไหมครับ ก็เลยได้บรรทัดนี้ออกมานะครับว่า เก้าพัน เท่ากับ เจ็ดสิบ เอ็น หนึ่ง บวกด้วย ห้าสิบห้า คูณอยู่กับในวงเล็บนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ ลบกับ เอ็น หนึ่ง ครับ ต่อไปครับใช้สมบัติการแจกแจงแล้วก็รวมสัมประสิทธิ์ของ เอ็น หนึ่ง นะครับจะได้บรรทัดถัดมาว่าเป็น แปดพันสองร้อยห้าสิบ บวกด้วย สิบห้า เอ็น หนึ่ง นะครับเราก็แก้สมการตัวนี้ออกมาครับก็จะพบว่า เอ็น หนึ่ง ของเรามีค่าเป็น ห้าสิบ หรือนั่นก็คือนักเรียนชายของเรามี ห้าสิบ คนนะครับเราไม่ต้องคำนวณต่อนะครับเราก็สามารถที่จะหักลบไปจากนักเรียนทั้งหมดซึ่งมี หนึ่งร้อยห้าสิบ คนได้นะครับเพียงเท่านี้เราก็จะตอบได้แล้วครับว่านักเรียนหญิงก็ต้องมีจำนวน หนึ่งร้อย คนนั่นเองครับก็เลยเป็นที่มาของคำตอบว่านักเรียนชายมี ห้าสิบ คนแล้วก็นักเรียนหญิงมี หนึ่งร้อย คนนั่นเองครับ ทั้งสองกิจกรรมทดสอบความเข้าใจนี้นะครับนักเรียนก็น่าจะเห็นแนวทางในการนำไปใช้แล้วก็แนวทางในการแก้โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับค่าเฉลี่ยเลขคณิตรวมแล้วนะครับ แต่อย่างไรก็ตามครับในการเรียนวันนี้ครับก็จะเป็นแค่แนวคิดหนึ่งนะครับนักเรียนควรจะต้องนำไปฝึกฝนนะครับแล้วก็ลองประยุกต์ใช้ในเหตุการณ์ต่างๆที่เรียนพบเจอในชีวิตประจำวันนะครับก็จะเป็นค่าสถิติหนึ่งที่มีความสำคัญแล้วก็มีประโยชน์เป็นอย่างมากครับอย่าลืมนะครับความรู้จะมีความหมายเมื่อเรานำไปใช้นั่นเองครับ สำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับในหัวข้อการหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตรวมคุณครูก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ